สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะ วันนี้หน่วยว่างค่ะ ก็เลยเขามาสำรวจเมืองป่าเมืองว่าผักอีถกมันโป่งยัง <coughs> สภาพป่าตอนนี้ก็ค่อนข้างแห้งเด้อค่ะ พ่อใหญ่จัดเปิด ก็อยู่กับตาคือเก่าเด้อค่ะ เลยถือโอกาสนี้เขามาสำรวจเมืองในดงในป่าก่อนว่าผักอีถกมันออกหรือยัง <coughs> ถ้ามันออกสิได้มาเก็บ ไปค่ะเดี๋ยวหน่วยให้มึงบรรยากาศของป่าตอนนี้เด้อค่ะ ไฟก็ไหม้แน่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพอไฟไหม้เดี๋ยวก็สิมีผักปงขึ้นมา แต่คงต้องรอฝนนะคะให้ฝนมันตกลงมาก่อน นี่คือป่าที่หนุ่ยเขาอยู่เป็นประจำนะคะ ค่อนข้างแห้งแล้ง <coughs> อากาศก็แปรปรวนนะ คนก็บ่สบายเด้อหนุ่ยก็บ่ค่อยสบายปานใดไอ ไปค่ะ เดี๋ยวยางเขาไปเบิ่งว่าเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่า ถ้ามันฝนตกลงมานี่ยอดผักก็สิป่งแล้วล่ะค่ะพี่น้อง มึง บรรยากาศก็ ลมเย็นวอยๆ ผักอีทกยังไม่ป่งนะคะ รุ่นใหม่ มองผักอีทกก็ผักกระโดนเด้อค่ะที่สิเขามาเก็บหมองนี้ <coughs> ไปค่ะ เดี๋ยวยางไปต่อจนสุดทางก่อนละค่ะ ไปด้วยกันนะจ๊ะ ต้นตาต้นสะแบงต้นนี้นะค่ะ เห็ดเพาะหลาย ปีนี้ก็สิมาลุ้นกันว่าสิมีเห็ดเพาะให้เก็บบ่เด้อจ้ะ ขอทาอยู่เด้อ อืม พี่โดอยู่หมองได้พี่โด
แย้มยุ่งนี่ตัวนึงนี่ มองไว้ไพ่น่ะ นั่นน่ะ นั่นนะ ตัวนึงน่ะ มันมา อุ้ยจุขา
โอ้โอ้ยอย่า
เฮ้ยจับมาได้
เอาตัวโด
มาหวยมา
เอ้ยบักโตเห็นรุดจอยพี่ บักโตเห็นรุดจอย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เด้หัวมันนี่ โมแมนติ บ่เห็นโด
ดึง
เอ้ยอย่า เย้ ได้อีกแล้วอะโดมึงเห็นรุดอีกได้เว้ย เอาไปปนเอาไปปนให้มึงนะ
ปนปนปน
นี่โอ้ฝีมือเสร็จแล้ว ก็ลงมาหับเอาหัวใหญ่ด้วยค่ะ มึงให้แม่อุ้มสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอุ๊ย
แต่ไม่มีมือ
จะไม่มีมือได้ไงอ่ะเอาลงแม่หนัก โอ้ยพี่น้องเอ้ยชีวิตแม่ เลี้ยงเดียว กล้องแม่ก็มัวแล้วเนี่ยเอาไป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 เอามาเอามาเอาไดโนเสาร์ มาไดโนเสาร์สิ
ไม่
งอแงด้วยค่ะตาโทรตามให้มาหับมานอนไปนอนมานอน อยากนอนกับแม่วะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปนอนก่อนค่ะ คลิปนี้ก็สีสันๆนึงดอก
ไม่เอาไปเหลา
ไม่เอาไดโนเสาร์เดี๋ยวให้ทำให้เพื่อนดูซิว่าไดโนเสาร์มันเป็นยังไง อันนี้รสอะไร ไม่สวัสดีครับ ดูทำหน้าสิ ดูทำหน้า อุ้ยตา ตายแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยบ่มีแห้งมานี่ เอ้า เอ้า มานี่เปิดให้ พูดบอกแม่ก่อน แม่นุ้ยครับ นี่ มาพอแมวเจ้าของล่ะพี่น้อง เมื่อกี้บอกแม่นุ้ยว่าอะไรนะ ไม่ต้องดุ้งเอาวะ ไป มาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ หลังจากน้องอิงเลิกเรียนนะคะน้องอิงก็หิวหิวน้องอิงก็ได้มากินส้มตำด้วยค่ะ
ส้มตำนี่จักพันปีแล้ว มันใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง บักจัดเปิดนี่ก็บ่ขึ้นมากับแม่คือเก่าเด้อค่ะ เกาะติดตาทอง ตาทองสิพาไปเล่นไสบุ ติดตาทองไว้ มื้อนี้เป็นจะได้น้องอิงไปโรงเรียน
เสียน้ำตาทั้งคลิป โอ้เสียน้ำตาทั้งมือ
เสียน้ำตาเป็นหยังยังเสียน้ำตา
แล้วหลวงพ่อแล้วเปิดแต่เพลงเศร้าๆเด้อพี่น้อง
เอาเขาเขาขายธรรมะ
อืม
ซาบซึ้งในรสพระธรรมแน่บ่
หรือพระธรรมคืออะไรวะ
รสพระธรรมคืออะไรวะ โอ้หญิงมื้อนี้หลวงพ่อสอนอิหยังอะ
สอน ให้ฮักพี่ ฮักน้อง ฮักครูบาอาจารย์ แค่นี้
บ่ แค่นั้นนะ
อืม
อืม
ไข่ปูเน้นๆ
ยีบ อาหารโปรดก็คือตำส้มนี่ติอิง
น้ำส้มไก่ย่าง
เลิกเรียนมาก็หิวเป็นเสือกๆเนาะเป็นสกๆถ้าเว้าบ่ม่วนแหน่ก็เป็นเสือกๆหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นซกๆว่าติ ตำกินเองกับซื้อเขาตำนี่ตัวใดแซ่บ
ซื้อกิน
ซื้อกินตำ
แต่ตำตำเองก็แซ่บ
ตำเองบ่เป็น ตำเป็นบ่
ตำเองเค็ม เป็นแต่เค็ม
เอาตำ แล้วคือบ่รสเค็ม
มันลดบ่ได้เว้ยมันจืดอย่างเดียว
อืม
แล้วพี่น้องไข่ปู
มันมันด้วยน่ะบ่แม่นไข่ อืม ไก่ก็หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย